เดี๋ยวลองซ้อมก่อน
Test test เสียงเปิดแล้วก็เข้าไปหา
เปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วเหรอ สวัสดีครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับขอเช็คเสียงก่อนครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับได้ยินเสียงไหมครับ ใครดูไลฟ์สดอยู่เสียงชัดรบกวนกดว่าเสียงชัดให้หน่อยครับ ฮัลโหล เสียงชัดไหมพี่เฟิร์น โอเค ชัดเนาะ มีคนเข้ามาดูหรือยัง สวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเนอะ รอเพื่อนๆทีมงานนะครับเช็คเสียงแล้วก็ ดูว่าภาพเป็นยังไงแสงเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆ เข้ามาชมไลฟ์สดเดี๋ยวจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆพร้อมกันครับ ฮัลโหลครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ พี่ฟ้าครับเดี๋ยวมาเริ่มไลฟ์กันเลยดีกว่า
เปิดมา
พอแล้วนะ มีคนดูหรือยังครับ
สี่คน
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดนะครับในเรื่องของ ส่วนลดของรถผู้บริหารเลขไมล์นะครับก็จะเป็นรถสองคันนี้เลยวันนี้ที่ไลฟ์สดก็จะมีชื่อจี้นะครับชื่อจุฑามาศโคตรศรีเมืองเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford Top Car Harbor แหลมฉบังครับแล้วก็มีพี่เฟิร์น
ค่ะ ก็เป็น เอส ซี for Fern นะคะจตุกรผิวผ่องเป็นที่ปรึกษาการขายที่ฟอร์ดพัทยา เอ้ย
แหลมฉบัง
ฟอร์ดท็อปคาร์ฮาร์เบอร์แหลมฉบังค่ะ
ครับ
โทษที
เดี๋ยวคันแรกเลยเราจะมาดูของกระบะก่อนกระบะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวท็อปเลยแต่เป็นตัวท็อปขับสี่หรือชื่อเต็มๆเรียกว่า Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีพิเศษด้วยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่าสีพิเศษเนี่ยก็จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท นะครับในเรื่องของตัวนี้ยังคงใหม่ดูแลรักษาอย่างดีครับอ่า เดี๋ยวมาดูอันดับแรกเลยเดี๋ยวให้ดูตัวรถตั้งแต่หน้าถึงท้ายแล้วก็รอบคันเลขไมล์พร้อมกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น กระจังหน้านะครับสีเทาดำนะครับไฟโดยลง daylight เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกันดีกว่า อันนี้ไฟหน้า C-Cam ไฟ Magic แอล อี ดี นะครับ อ่าสวยเลยหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เครื่องไบเทอร์โบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันครับ รอบคันก็เป็น ข้างๆเขียนว่าไบเทอร์โบมีกล้องรอบคันนะครับ ล้อแม็กอลลอยสีเทาเลย ขอบ สิบแปด นะครับ ภายใน อันนี้ก็switch on สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ มีที่วางแก้ว push start ตัวท็อปตัวนี้ออปชั่นจะมีครบเลยนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในอันนี้ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้เชื่อมต่อให้เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็มาเปิดออปชันให้ดูได้เลย ในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับ ชัดมากๆ อันนี้เราเปิดประตูไว้ ประตูปุ๊บก็จะเห็นเลย นะครับ อันนี้กล้องมองหน้านะครับ ก็แบบ กล้องมองหลังนะครับ เวลาเราจะถอยหลัง มีองศาพวงมาลัยวงล้อด้วยนะครับ สถานะออฟโรดครับอ่าล็อกเฟืองท้ายได้ด้วยอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นใน สี่คูณสี่ ตัวนี้เชื่อม Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ ก็จะใช้ทัชสกรีนเหมือนโทรศัพท์ของเราเลย ต้องการที่จะ ไปเที่ยวนะครับ อยากเปิด จี พี เอส สามารถกดหรือสั่งงานด้วยเสียง ที่คันนี้ได้เลย ผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ ห้องโดยสารภายในก็จะตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light สีฟ้าครับ เห็นไหม สวยเลยนะครับ ส่วนโหมดการขับขี่ครับของเราก็จะปรับเปลี่ยนได้ตรงที่ Drive Mode ตรงนี้เลยนะครับ สามารถหมุน หมุนขวานะครับ เห็นไหมครับก็อาจจะเป็นโหมดปกติ หมุนอีกครั้งหนึ่ง เป็นโหมดประหยัดนะครับ ก็ Eco ถนนลื่นนะครับ โคลนแล้วก็ทราย อ่า มีทั้งหมด หก โหมดกันเลยครับ เดี๋ยวขอกลับไปที่โหมดเดิมก่อนนะ เป็นโหมดปกติแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าของเราก็จะมาพร้อมระบบออโต้โฮนะครับ ปิดเสียง เปิดเสียงของเซ็นเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นระบบขับสี่เลย กดปุ๊บ ในเรื่องของล็อกเฟืองทงเฟืองท้าย ไม่ต้องไปหาปุ่มหน้าจอหาหลายที่กดครั้งเดียวขึ้นแสดงผลทันทีเลยครับ เดี๋ยวมาดูช่วงของด้านหลังกันผู้โดยสารตอนหลัง ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของแอร์หลังด้วยนะครับ มีปลั๊ก เอ ซี สามร้อยสามสิบ เอ่อ โวลต์ ถึง สี่ร้อย วัตต์เลยนะครับ เอ่อ สี่ร้อย วัตต์นี่คือ max แล้วนะ ห้ามเกินนี้ ใช้งานได้ไม่เกินนี้นะครับ ถ้างานก็จะไม่ปลอดภัย แล้วก็สาย ยู เอส บี หรือ ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถชาร์จได้เลย อำนวยความสะดวกมากๆครับคันนี้ เป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยสีเหลืองนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ ลาดหลังคาแข็งแรง ใช้งานได้จริงนะ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ มาพร้อมกับ sport bar sport bar ตัวนี้ก็ดูสปอร์ตมาก สีเทานะครับ สีเทา ตัดด้วยสีเหลืองโหลงตัวไปหมดเลย ตามด้วย side step นะครับ side step อันนี้ใช้งานได้จริงๆนะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการปีนป่ายเพื่อจะหยิบของข้างๆตัวรถไม่ต้องมาเปิดท้าย หรือว่าขึ้นท้ายกระบะเดินขึ้นนั่นขึ้นนั่นไม่ต้องแล้วครับ ตอนนี้ ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังที่เราเปิดให้ดูมาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นบันไดข้ามมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุด มีลูกค้าสนใจ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ลองพิมพ์มาได้เลยอยากดูตรงไหน อย่างเช่นบอกขอดูหน้าเครื่องหน่อย ขอดูตรงนั้นตรงนี้เฉพาะจุดตรงที่ลูกค้าต้องการเดี๋ยวพาไปดูได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินบอก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ตัวนี้ใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด ถึง บี ยี่สิบ ถังน้ำมันใหญ่มากนะครับ รองรับได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยอ่า มี
บอกว่าเสียงเข้าค่ะเสียงชัดนะคะ
เสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงไหม ฮัลโหลครับ ได้ยินเสียงไหม ดูโฉมรอบคันไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวนี้ แอดมินพามาดูใกล้ๆเลย ไม่มีรอย ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน เสียงชัดเจนขึ้นไหมครับ อ่า เป็นไง ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ส่องสว่างมาก ไปต่างจังหวัด ไปขึ้นเขา ไปอะไรทัศนวิสัยดีมากครับ ตัวนี้
ลูกค้าถามว่าฟรีดาวน์เหรอคะ
ตัวนี้ อะไรนะครับ
ลูกค้าถามว่าฟรีดาวน์เหรอ
คันนี้เหรอ ไม่ฟรีดาวแต่ว่ามีส่วนลดเยอะมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้จนท้ายเลย เราจะบอกโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลด รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับส่วนลดและโปรโมชั่น เดี๋ยวเราจะพามาดูคันต่อไปก่อน Everest เผื่อพี่ๆคนไหนรีบอยากรู้โปรโมชั่นแล้ว แต่เกริ่นไว้ก่อนว่าเยอะมากๆครับ คันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวเอเวอเรสต์ละรถครอบครัวรถสายลุยรถแคมปิ้งรถหนุ่มๆเนี่ยต่อมาเป็นรถครอบครัวละที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ที่จริงแล้วใช้ได้ทั้งหมดอะอยู่ที่การใช้งานครับ แต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างจากตัวนู้นคือเป็นสี่คูณสองนะครับ สีก็จะเป็นสีน้ำตาล ลองดูแม่สีชัดๆเลยครับ สิ่งแรกเลยที่ข้างหน้าเรากระจังหน้าเราแตกต่างกันจะเป็นสีโครเมียมกับสีเทา ส่วนไฟหน้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของไฟ Matrix แอล อี ดี ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่พูดถึงแล้วออปชันในเรื่องของตัวนี้ยังไงก็ครบครับใช้งานได้เหลือๆเลยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เท่ากัน ไบเทอร์โบเหมือนกันสองร้อยสิบแรงม้าเหมือนกันครับแตกต่างกันที่โหมดการขับขี่ มาด้านข้างเลย ด้านข้างตัวนี้เห็นนะครับบอกแล้วว่าเป็นไบเทอร์โบยังไงก็เหลือ ครับปีนเขาขึ้นเขา พาชมภายในครับ อ่าอันนี้ก็ Ambient Light สีฟ้าเหมือนกันนะคะสามารถปรับระดับความสว่างได้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับระบบก็มีจัดเต็มเลยมี cruise control Adaptive Cruise Control Lane Keeping นะครับจัดเต็มทั้งสองคันเลยระบบนี้มีทั้งสองคันไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่นะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นไฟฟ้า ทั้งสอง แล้วก็ทั้งหมดแปดทิศทางครับ นี่นะครับสะดวกสบายมากครับ แต่แตกต่างกันที่โหมดการขับขี่ตรงนี้ลูกค้าเห็นไหมครับอ่าช่องกลมๆถ้าเป็น Wildtrak มันจะมีโหมดการขับขี่แต่อันนี้การปรับโหมดการขับขี่จะอยู่ตรงนี้แทนครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่โหมดการขับขี่ครับ มีใครอยากดู ไฟภายในไหมหรืออยากให้สวิตช์ออนไหมคันนี้ คอมเมนต์มาหน่อย สิ่งที่ว้าว ไปจากคันเมื่อกี้คือด้านบนเลยครับลูกค้าลองสังเกตด้านบนเลย อ่าตัวนี้มีซันรูฟสงสัยต้อง switch on แล้วล่ะอยากเปิดซันรูฟให้ดู ไม่ต้องไปซื้อถึงขับสี่ถึงจะได้ซันรูฟ ครับอ่า กว้างมากนะคะผู้ใหญ่ ขอขึ้นนะที่ว่าจี้ตัวใหญ่เกินไป ใหญ่เกินกว่าผู้ใหญ่ปกตินะ ตัวนี้มีแอร์หลังเหมือนกันนะครับแต่ว่าของเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางที่เป็นแอร์หลังของตัว Wildtrak ก็จะมาเป็นปรับพัดลมแทนละส่วนในเรื่องของไฟนะครับ เอ ซี มีเหมือนกันนะครับ ที่วางแก้วตัวนี้หรูหรามากอ่าเป็นไง ส่วนวิธีการพับเบาะนะครับเดี๋ยวจะพับให้ดู แป๊บหนึ่งนะ สามารถพับเบาะได้ง่ายดายใช้มือเดียวเอง อ่า เรียบเลย เดี๋ยวพับแถวสามให้ดู ตัวนี้แถวสามจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวท็อปไทเทเนียม ขับสองขับสี่ Everest Wildtrak จะเป็นในเรื่องของพับเบาะแถวสามไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าแถวสองแถวสามเนี่ยพับลงไปราบเอ่อคนสูงสัก ร้อยเจ็ดสิบอะครับ นอนได้ เท้าไม่เกินแน่นอน หัวไปฝั่งนู้นมีสลูปนะครับ มองดูดาวได้ได้สบายเลย แถมอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ย มีปลั๊ก เอ ซี ชาร์จแบตโทรศัพท์ นอนเล่นติ๊กตรงติ๊กตอกนอนดูดาวโหฟินมาก แถมกับตรงเนี้ยมีที่วางแก้วด้วย นอนได้สองคนนะ ไปสวีทกับแฟนได้เลยครับ แนะนำ ฝาท้ายนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าพร้อมกับกันหนีบด้วยนะ พร้อมกับ kick sensor นะครับ แต่ว่ากุญแจเนี่ยจะต้องอยู่ที่ตัวเรานะ ตอนนี้กุญแจอยู่ในรถ แต่ว่าระบบนี้มี kick sensor ตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับ อ่าพี่เฟิร์นมาแล้วเมื่อกี้ลูกค้ามาพี่เฟิร์นเลยไปรับลูกค้านะครับเผื่อ พี่ๆน้องๆเบื่อหน้าจี้เดี๋ยวต่อที่พี่เฟิร์นเลยดีกว่า
ที่ไหนล่ะคะ
ดูหมดแล้วเนี่ยต่อไปเหลือดูเลขไมล์อย่างเดียวทีเนี้ยพี่เฟิร์นจัดเลย
อ่ะโอเคค่ะ พอดีว่าลูกค้าขึ้นมาดูรถพอดีเมื่อกี้นะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวขอจับช่วงต่อจากน้องจี้
เดี๋ยวขึ้นไหมคะตรงไหน ไหน
ขึ้นไหมวะ
ขึ้นน้ำเงินนี่ค่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
เลขไมล์คันนี้เป็นไงพี่เฟิร์น
โอเคเดี๋ยวเฟิร์นพามาดู
ขออนุญาตเช็คเสียงพี่เฟิร์นคะหันมาเช็คเสียงสักครู่ค่ะขออนุญาตเช็คเสียงหน่อย
ได้ยินไหมคะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่นะ
เสียงฟังชัดไหมคะ
อ่ะได้ยินค่ะต่อเลย
อ่า โอเคมาแล้ว
ชัดนะ
ค่ะ ส่วนเลขไมล์ของตัว Wildtrak นะคะ ก็จะเลขสวยเหมือนกันนะคะ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร
อืม
ใช่ ถึงว่าเป็น เลขไมล์ที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ จะบอกว่า เออ รถสองคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะนำไปใช้นะคะ คุณจะบอกว่าเป็นรถที่แบบคุ้มมาก เพราะว่า เราจะตัดส่วนลดเป็นรถเทสไดหรือว่ารถผ่านการใช้งานแล้ว ซึ่งไม่ได้ผ่านไม่ได้ใช้แบบ งานหนักเลยจริงๆ เพราะว่า หนึ่งคือเป็นรถที่ลูกค้าสนใจ แล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ เอส ซี นะคะ ทุกท่านพาลูกค้าไปทดลองขับ ไม่ได้ยินเสียงหรอ
ฮัลโหลครับ
อ่ะ ต่อเลยนะคะ อันนี้ราคาไปหรือยัง
ยัง
ยังเลย
ยังเลยเราเราจะบอกช่วงท้าย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะบอกส่วนลดแล้วตอนนี้ใครสนใจคันไหนกดมาเลย
อ่ะ
Y Tag ตัว W Everest ตัว E กดมาเลย
ใช
มีส่วน่ลดเพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับ จากปกติแล้ว เรามีว่าว่าว่าเยอะเลยนะพี่เฟิร์น ถ้าเกิดใครแคปแคปโพสต์นี้ แคปแชร์นี้ แล้วก็กดแชร์ นะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมี on top เพิ่มไปอีก
ใช่
อ่า มีใครคอมเมนต์ไหมขอดูหน่อยนะ
ลูกค้าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าฟรีดาวน์ยังอยู่ไหมคะ
อ่า ได้ยินเสียงไหมครับ เอ๊ะไมค์ก็สวิตช์ on นะ
น่าจะได้ไลฟ์อีกรอบไหม อ่ะเดี๋ยวเป็นไลฟ์สองเราจะมาพูดเรื่องส่วนลดขออนุญาตเช็คไมค์นะ
ฮัลโหลครับ อยากได้ครับ อ๋อ มีคนบอกอยากได้ เออตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีรถเก่าอยู่ เราสามารถรับ turn ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนนะครับ ขับอะไรอยู่ขับรถเก๋งขับรถกระบะขอแค่เป็นสี่ล้อรับหมดนะครับ
ลูกค้าถามว่าออกรถเท่าไหร่คะเอเวอร์
เอเวอร์ตัวนี้ออกรถ หกหมื่นเก้าพัน อ่า เป็นไงโปรโมชั่นจุกไหม
รถคันนี้ก็คือว่าใช้เงินออกรถแค่ หกหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็คือว่าเป็นเลขสวย ก็ถือว่า ไหนๆก็จะผ่านผ่านวันที่ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด มาแล้ว แต่ว่าก็คือว่าภายในเดือนนี้นะคะ
ใช่
ก็เราจัดโปรโมชั่น หกหมื่นเก้าพัน ก็คือรับรถเอเวอเรสต์คันนี้ได้เลยนะคะ
อืม
ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ลูกค้าถามว่าใช้เงินออกเท่าไหร่ค่ะเป็นตัวไหนเอ่ย
ดอกเบี้ยล่ะ ตัวไหนครับตัวไหน
ตัวไหน
ตัวไหนครับลูกค้า
ไม่ของฉันมันมาไม่ขึ้น
อ๋อลูกค้าน่าจะสนใจเอเวอเรสต์แหละเขาบอกอ๋อมาแล้วเมื่อกี้อ่าขอบคุณคุณเจเจนะคะที่มาคอมเมนต์เห็นอยู่นะ ถ้าเกิดว่าพี่เจเจสนใจนะสามารถแคปแคปหน้าไลน์นี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแช่ร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าต้องการจองเนี่ยเดี๋ยวเรา
ใช
on top ให้ไหม
ได้
พี่เฟิร์นมีอะไรพิเศษให้เอเวอเรสต์อ่ะ
อ่ะเอเวอเรสต์นะคะ
มาพูดกับหนูหน่อย
ถ้าเกิดว่า เอา ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจจริงๆนะคะคุณเจเจนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้แล้วก็แคปหน้าจอนะคะส่งเข้ามาในข้อความได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามารับรางวัลกับทาง เอส ซี ที่ศูนย์
อ่า
Ford Top Car Harbor ได้เลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดจองมีอะไรพิเศษไหม
ถ้าเกิดจองนะเฟิร์นพิเศษให้เลยให้เสื้อ Ford
อ่า
เอาไปเลยสองตัว
อยากได้ส่วนลดเพิ่มได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ส่วนลดเพิ่มได้ไหมได้เฟิร์นให้ส่วนลดจัดหนักจัดเต็มตามเลขไมล์รถคันนี้เลย
เท่าไหร่อะไปดูเลย
ค่ะ หกพันเก้า
หกพันเก้าเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาเลขกลมๆได้ไหมหกพันได้ไหม
เอองั้นให้ไปหกพันจุกๆเลยค่ะ
โอเคจุกๆถ้าเกิดแคป
ใช่
แคปไลฟ์นี้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วถ้าเกิดต้องการจองจริงๆนะครับต้องการจองจริงๆเดี๋ยวเรา
อ่า
on top ให้อีกจากปกติแล้วส่วนลดแสนสาม
ได้
on top ให้พี่เจเจอีกหกพันนะ
ใช่
โอเค
ให้เพื่อจองเมื่อวาน
อ๋อได้ได้ได้ครับมีใครสนใจ Wildtrak ไหมมาดูส่วนลดของ Wildtrak กัน ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บวกสีพิเศษไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะตัวนี้ออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน เบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดนะได้ท็อปขับสี่เลยนะครับหรือลูกค้าอยากซื้อสดเนี่ยไม่ดาวไม่อะไรเลย ส่วนลดไปเลยแสนสองครับ บางคนบอกว่าผมดาวเยอะผมอยากดาวเยอะผมมีซีเรียสปัญหาเรื่องของดอกเบี้ยเอาไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คันนี้ อ่าแล้วก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันใครอยากได้คันนี้นะ on top เหมือนกันเลขไมล์เท่าไหร่ไม่รู้ว่า ห้าพัน
ห้าห้าพัน
ขอเลขกลมๆดีกว่า ห้าพัน
ใช่
อ่าจากส่วนลดเงินสดแสนสองบวกอีก ห้าพัน หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ รับส่วนลดไปเพิ่มอีก ห้าพันอ่าตัวนี้นะตัวนี้เฉพาะไลฟ์สด
ห้าพันบาท
นี้เท่านั้น
ใช่
ต้องทำกฎทำตามกฎกติกาด้วยนะ แคปแคปหน้าไลน์นี้
ใช่
นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครบสามอย่างนะ
ไลค์ กดแชร์ ค่ะ
แคปลงมาหน้าเพจเราได้เลยครับหรือคอมเมนต์ก็ได้ มีใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ช่วงนี้เราจัดโชว์รูมอีเวนต์เมื่อวานก็วันแรกวันนี้เป็นวันที่สองนะครับผลตอบรับดีมากๆเมื่อวานมีทั้งหมดห้าจองต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับห้าจองนี้เป็น มีค่ามากๆจริงๆครับ
ใช่
ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ใครอยากมาดูรถตัวจริง อาจจะดูในกล้องอ่ะไม่ชัดเจนอยากมาดูกับตัวนะครับ เดินมาได้เลยที่ Ford Top Car Harbor แหลมฉบังนะครับ หรือพิมพ์ตามเพจเราเลย เขาเขียนตามอยู่ Ford Top Car Harbor แหลมฉบัง แล้วไป search ที่ Google นะครับ หรือเลื่อนมาอีกนิดนึงจะมีโพสต์ถัดๆไปที่ปักหมุดไว้อยู่นะครับ ตามมาแผนที่นั้นได้เลย แล้วก็บอกว่าขอดูตัวรถทดลองขับหรือรถผู้บริหารนะครับที่ส่วนลด
ใช่
เยอะขนาดนี้ หรือว่าใครต้องการที่จะเข้าศูนย์เอารถเช็คระยะ หมื่นห้าหรือสอง สองหมื่นอะไรก็ว่าไปนะครับ มาใช้บริการดูครับ ใช้บริการที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
พนักงานยินดีให้บริการทุกท่าน แล้วก็ขอฝากโชว์รูมนี้ไว้ด้วย สนใจสอบถาม เช็คระยะศูนย์บริการที่นี่ก็รับมัสแตงด้วยนะครับ สามารถโทรได้ที่ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก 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 ครับ เดี๋ยววีคถัดไปเราก็จะมีไลฟ์แบบนี้แหละครับ
ใช่
อาจจะมีในในเรื่องของรถชุดแต่ง หรือรถผู้บริหารมาเพิ่มเติม หรือแรปเตอร์เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เวลา แชร์ครั้งเออเวลาไลฟ์ครั้งถัดไปจะได้ขึ้น นะครับ เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะครับที่กับพี่เฟิร์นไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ